There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็จะมารับรางวัลนะครับผมการวิ่ง Select Event นะครับ สี่ อี ดี ของผมนะ ก็ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่ อี ดี นะครับ เดี๋ยวจะมารับในคลิปนี้เลยนะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมนะครับผมวิ่งวิ่งได้อันดับที่เท่าไหร่กันนะครับ ก็คอมเมนต์ได้นะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมนะครับวิ่งได้ที่เท่าไหร่นะครับอันดับที่เท่าไหร่เนาะ ส่วน ไอ ดี เวลตำนานผมเนี่ย ผมวิ่งได้อันดับที่ หกพันหกร้อยยี่สิบแปด นะ ก็ได้กบดำไป แปด กบดำมุนต้า แปด ดาว หนึ่งตัวนะ ผมลงทุนไม่มากนะ ผมใช้ตั๋วประมาณไม่ถึง สองร้อย ใบด้วยซ้ำ แล้วก็ใช้ขนนกประมาณ สามพัน สองพัน นี่แหละ ขนนกผมไม่ลดสักทีนะ ผมมีอยู่ สี่หมื่น นะ เล่นยังไงให้มันลดเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ได้ตั๋วมา สิบสี่ ใบนะ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เงินอีก สิบเอ็ด ล้านหรือเปล่า หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน โอเค สิบเอ็ด ล้านนะครับ เขี้ยวอีก สี่ร้อยยี่สิบแปด เอ้ย เขี้ยวอีก สี่สิบห้า คัมภีร์อีก สี่ร้อยยี่สิบแปด นะ ส่วนอันดับกิลล่าสุดของผมนะครับ กิลของผมนะก็อันดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะ ได้ตั๋วกาชาสองใบแน่ แล้วก็เหรียญ สองแสนห้า แล้วก็คัมภีร์ เก้าสิบเอ็ด ผมเอ้ย ก็ถือว่ากิลผมเนี่ยอยู่อันดับที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะผมอยู่กิลตัวเอง แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ทำ YouTube หรือไม่ก็ไม่ได้รับเพื่อน ไม่รับแบบไม่ได้รับสมาชิก เพราะว่าตอนนั้นแบบอยู่โดดๆนะครับ แล้วก็ไปอาศัยกิลอื่นอยู่ ซึ่งมันได้แค่หนึ่งใบครับ มันอันดับกิลมันไม่ มันอยู่ที่อันดับล่างๆอ่ะ ก็เลยไม่ได้ตั๋วกาชาสองใบสักที ก็ครั้งแรกครับผมที่ได้ตั๋วกาชาสองใบนะ สุดยอดครับผม มา เดี๋ยวขอรับรางวัลเลยดีกว่านะ ไอ้ทีนี้เนี่ย ผมมีเขี้ยว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัมภีร์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนกัน เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าตอนนี้ผมมีเท่าไหร่แล้วนะ <laughs> มันเยอะมากเลยนะ โอ้โห แร่กลางผมมีล้านกว่าๆ ดูหน่อย ดูหน่อย เขี้ยวมาอยู่พันห้า โอ้โห คัมภีร์มีอีกหมื่นหนึ่ง จะอัพยังไงให้มันหมด ถามก่อน จะอัพยังไงให้มันหมด แต่ก็คงจะหมดแหละ ถ้าผมเติม เติมเอา เติมเอาเกียร์เจ็ดดาวนะ คริสต์มาสนะครับ อืม ก็จะเติมเอาคริสต์มาสแหละ แล้วก็ตัวกาชา มีอยู่ สี่สิบสี่ ใบนะ ถือว่าเยอะมากเลยนะ โอ้โห เปิดได้ประมาณ แปด รอบ แปด รอบเลยอะ เปิดได้ประมาณ แปด รอบ ถ้าซื้ออยู่ในร้านค้ากิลนะครับ แล้ว เอ้ย ไม่ต้องซื้อก็ได้เนี่ย เพราะว่ามันมีอยู่ในภารกิจ ภารกิจก็บวกอีกเป็น สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ใบ ยี่สิบเอ็ด ใบ หู ยี่สิบเอ็ด บวก สี่สิบสี่ เท่ากับ เจ็ดสิบ หกสิบห้า ใบเลยนะ หกสิบห้า ใบนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าธาตุมืดตัวใหม่มันไม่มาในเดือนนี้นะ ผมจะเอาไปถล่มเปิดตัวกาชาในเดือนหน้า หรือไม่ถ้าถ้าอดใจไม่ไหวก็รอเพิ่มโอกาสเอ็ดเวิร์ดแสงมาอีกที ตอนนี้คือมัน ผมผมคิดว่ามันน่าจะตลาดวายแล้วแหละ น่าจะสุ่มไม่ค่อยได้แล้วแหละ ก็เลยแบบอันนี้ไปก่อน กักไว้ก่อนกักไว้ก่อน ตอนนี้ก็มีเพิ่มโอกาสมูนนะครับผม มูนหลากสีสันนะ ซึ่งตัวนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับผม <laughs> จริงๆนะครับ ไปดูพี่ ที เค รีวิวแล้วมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนก็มีอ่าส่วนตัวนี้มันเป็นกาชาผู้โอกาสได้รับ Ranger Pick Up นะครับธาตุไฟยอดนิยมนะ เท่าที่ผมคิดนะ ผมคิดว่าบราวไฟอ่ะ <laughs> ดีที่สุดในตู้นี้แล้วนะ ถ้าใครอยากได้ combo ตัดแร่ตัว combo ตัดแร่เสริมทีมหรือไม่ก็ตัว tank damage ธาตุไฟ ตัวนี้ครับได้แน่นอนครบเครื่องนะครับ มันก็ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ตัดแร่นะครับเป็น combo ด้วย skill ก็ใช้ได้เลยนะครับผม damage ยี่สิบ เท่ายกเลิกการฟื้นฟู แล้วก็ อ่ายกเลิกอมตะ แล้วก็ skill ที่สองเนี่ยเป็นเพิ่มพลังชีวิต แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็เพิ่มแรงป้องกันกายนะ ส่วนความสามารถ hyper เป็นสับอ่าคอมอ่าเป็นความสามารถ hyper เนี่ยเป็นตัดแร่นะ ซึ่งมันใช้แร่เยอะนะครับ ก็ต้องใช้เกียร์ฟรีก็ได้ ถ้าใครมีเกียร์ฟรีก็แนะนำเป็นค้อนรองเท้ากระเป๋านะ ส่วนใครมีเกียร์ limited แบบผมเนี่ย เกียร์แบบเฉพาะช่วงแบบผมเนี่ย ผมใช้อ่าค้อนรองเท้าเลนาร์ด option ที่สี่เป็นลดแร่นะ แล้วก็กระเป๋านะครับ ก็ลดได้ประมาณนึงแหละ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มีเพิ่มโอกาสได้รับกลุ่ม hyper นะ ตอนผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเติมนิวหน้าช่วงนี้ อยากปั้นเจมมืดนะครับผมมันมาแล้วไง คือมันเพิ่มโอกาสได้รับกลุ่ม hyper แล้วไงตอนเนี้ยสิบห้าวันเนี่ยก็มีเวลาคิดเยอะมากนะ อยากจะปั้นเจมม่วงอ่า hyper max เพราะว่าผมไม่เคยปั้นเจม ผมไม่เคยปั้นตัวแสงมืด max สักทีนะ แบบ ถ้าผมปั้นเนี่ย อ่า ถ้าผมเติมแล้วก็ปั้นเจมม่วงเนี่ยเป็น hyper max เนี่ยจะเป็นตัวแรกที่ผมปั้นแสงมืดได้นะ ก็คิดคิดอยู่นะ มี ruby อยู่สองร้อย ruby อันเนี้ยก็คิดเหมือนกันว่าจะเปิดหรือเปล่า อยากได้ห่วงยางหน้าร้อนเนี่ยมาใส่ให้บราวบราวไฟนะครับผม อยากใส่ให้บราวไฟจริงๆ คือแร่มันเยอะมาก รองเท้าเนี่ยก็น่าจะเอาใส่ให้ตัวอื่น แต่ว่าตัวสายพลังผมไม่มีแล้วไง ก็อาจจะใส่ให้ซากุระแทน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปอ่ารับของรางวัลที่ ไอ ดี ถัดไปดีกว่านะครับ ผมมีสี่ ไอ ดี นะ โอเค ลุย โอเคครับผมก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองของผมนะ ไอ ดี เกลือของผมเองนะครับ เป็น ไอ ดี ที่เติมไปเยอะมากแล้วก็เกลือเยอะมากนะครับ เป็น ไอ ดี ชิโนสเกะแม็กนั่นเอง ผมได้อันดับที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้เนี่ยผมใช้ คืออันนี้จริงเนี่ยสี่ ไอ ดี เนี่ยผมใช้ auto click เหมือนเลยนะ ส่วน ไอ ดี นี้เนี่ยโชคดีหน่อยที่ผมปั้นมาแล้วก็เล่นเล่นในเดือนนี้เยอะมาก เพราะว่า ทำ พี หนึ่งร้อย ทำอะไรต่างๆเยอะมากครับ ก็เลยมีตั๋วเยอะประมาณสองร้อยกว่าใบเนี่ยประมาณสองร้อยใบสองร้อยกว่าใบนะครับ ก็เลยทุ่มไปเลยนะครับ เล่น auto click เลยก็ได้ อันดับที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบ นะ อันดับอืมประมาณนั้นตั๋วกาชาสิบสี่ใบก็ อ่าเป็นอันดับที่อยู่ใกล้ๆกับลีกเวลตำนานไอดีไอดีเวลตำนานผมเลยนะครับอืมก็ได้ของเท่ากันเลยนะแล้วก็อันดับกิลเหมือนกันครับอุ้ยเอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมมีคัมภีร์เยอะเดี๋ยวผมจะพามารี skill แล้วกันนะครับเอ้ยรี option ที่สี่นะครับ มารับไปเลยตอนนี้ผมมีตั๋วกาชากี่ใบเนี่ย เพราะว่าผมเผลอผมแอบไปเปิดสิบห้าใบก็เลยเหลือนิดนึง <laughs> ได้สิบหกใบนะครับโอเคไม่เป็นไรก็คงต้องเก็บต่อไปล่ะ ส่วนกบดำเนี่ยผมขอดูก่อนผมต้องอัพก่อนนะนี่ผมอัพเป็นห้องแปรรูปคริสตัลกับห้องผลิตวัตถุดิบผม <laughs> ห้องผลิตวัตถุดิบเนี่ยผมก็อัพเป็นเลเวลยี่สิบหมดแล้วนะ กบดำมีอยู่สี่ตัวนะผมลืมบอกไปว่าไอดีเมื่อกี้ไอดีไปตำนานผมเนี่ยได้กบดำมาเพิ่มหนึ่งตัวก็เหลือแค่หนึ่งตัวครับเพราะว่าผมปั้นบราวไฟหมดแล้วนะก็เหลือแค่หนึ่งตัวเองในไอดีนั้นนะส่วนไอดีนี้ก็เก็บไปเรื่อยครับอืมตอนนี้มีกบ hyper อยู่สามตัวนะ สามตัวแล้วก็กบแดงมีอยู่ ศูนย์ตัว <laughs> อัลต้ากบดำมีอยู่สี่ตัวโอเค เก็บไปเรื่อยๆครับผมแล้วอ่ะมาไอ้นี้เดี๋ยวผมจะมารี option ที่สี่นะ ผมเอ้ยเดี๋ยวเขี้ยวผมจะเอาผมจะอัพเขี้ยวตัวนี้นี่นะครับ อัพได้แค่สองช่องอ่ะสองสองรอบเองได้บวกสองไม่เป็นไร Goblin Slayer ผมก็จะใช้แร่น้อยลงเออส่วนตัวนี้นะครับบอกเลยว่าคืออยากได้ลดแร่มากมันไม่ไม่มาให้ผมสักทีนะครับผม เนี่ยคือเนี่ยมันมีอยู่นะค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่มีคนได้แล้วแต่ผมยังไม่ได้อุ้ยหลบ skill สี่สิบไม่เป็นไรผม ไม่ได้อะคืออยากได้ลดแร่ ถ้าได้ก็จะเอามาใส่ให้ชินโนสุเกะครับแต่ว่ามันไม่ได้สักทีไง เนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว <laughs> มันไม่ได้เลยคุณผู้ชมโอ้โหผมอุตส่าห์ไต่เพราะว่าเอาคัมภีร์นะจริงๆแล้วมันไม่ได้ลดแร่ให้ผมเลยอ่ะ โอ้โหใช้ skill อะไรเนี่ยโอ้โหตัวเดิมอีกแล้วอ่ะ <laughs> อันจริงๆนะคุณผู้ชมตัวเนี้ยคือ option เนี้ยผมโอเคแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยมีทั้งอะไรต่างๆนะ อันนี้ก็โอเคแล้วตัวนี้เนี่ยนะครับ แต่ว่านะแต่ว่าตัวเนี้ย <laughs> คือชิ้นเนี้ยผมได้เป็นชิ้นแรกนะครับโอ้โหแรงโจมตีโอ้โหเหลือนิดเดียวอ่ะคุณผู้ชมเห็นไหม มันไม่มาให้ผมเลยอ่ะดูดิรถแร่อยู่ไหนเนี่ย <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรก็ต้องหาต่อไปนะโอ้โหต้านทานถอยกลับ โคตรอุบาทมากๆเลยอ่ะอุบาทมากครับไม่มาให้เลยอ่ะ จริงๆ พี พี ตอนนี้ผมอยู่ลีกอะไรอ่ะเออก็ป้องกันป้องกันชนะอยู่นะป้องกันชนะอยู่ นี่ รูบี้อยู่ร้อยรูบี้มีอยู่ร้อยสิบห้านะก็คงต้องเก็บกันต่อไป ส่วนผมก็ต้องหา option ที่สี่ของตัวนี้เป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตแร่ให้ได้นะครับ ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเนี่ยจะสุ่มได้ง่ายหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยสุ่มได้ยากมากๆครับได้ยากแบบยากจริงๆอ่ะตัวเนี้ยเนี่ยเรดาร์ชั้นเยี่ยมอ่ะมันไม่ยอมมาให้ผมสักทีนะ ส่วนแล้วตอนนี้ก็พยายามหาเขี้ยวให้ได้นะครับผม ก็เดือนหน้าก็น่าจะไต่อีกแหละไอดีนี้คงต้องปั้นยาวๆ เพราะว่าเติมมาหนักมากนะครับ โอเคไปที่ ไอ ดี ต่อไปกันดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็มาต่อที่ ไอ ดี สลามครบเซตนะ ไอ ดี นี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะ ก็เลยไต่ๆไปเถอะครับผม เอาตั๋วไต่นะ ก็ได้อันดับที่ สองหมื่นสองพัน นะ ตั๋วกาชา สิบสอง ใบ กบแดงอีกหนึ่งตัว แล้วก็คัมภีร์แล้วก็เขี้ยว ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็รวมตั๋วกาชาก็ได้ประมาณ สิบสี่ ใบนะ โอเค รับเลยนะครับของรางวัล อันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เก็บตั๋วอะไรมากมายก็ได้แค่ สิบสี่ ใบนะครับ เออ สิบห้า ใบสิ อ่า สิบห้า ใบ มีเศษหนึ่งใบนะเนี่ย ใช่ใช่ โอเค กบแดงตอนนี้มีเท่าไหร่นะ มีอยู่แปดตัวนะ คืออัพเท่าไหร่ก็อัพไม่หมดอ่ะ อันนี้กบดำมีอยู่เจ็ดตัว กบ hyper เนี่ยมี สิบสอง ตัวครับ ผมกำลังลังเลอยู่ว่าจะเติม ไอ ดี ไปตำนานหรือว่าจะเติม ไอ ดี สลามครบเซตดี เพราะว่าถ้าผมเติม ไอ ดี ไปตำนานเนี่ย ผมจะปั้นได้แค่เจมม่วง ถ้าเจมม่วงใช้ไม่ดีเนี่ย ผมก็คือ fail เลยนะ ถ้าอนาคตใช้ไม่ดี แต่ว่าผมคิดว่ามันใช้ดีอยู่ แต่ถ้ามาเติมใน ไอ ดี นี้นะครับ ผมก็มีโอกาสแบบ ถ้าท่านมืด ถ้าท่านมืดตัวใหม่มา แล้วมันเป็นตัวที่เก่งมากเนี่ย ผมก็มีโอกาสปั้นเป็นคนแรก ปั้นแบบปั้นได้เลยอ่ะ ปั้นเป็น hyper max ได้เลยนะครับ เนี่ย ขาดอีกแปดตัวเองนะ ขาดอีกแปดตัวเอง ซึ่งมันแบบใกล้มากนะครับผม เสียดาย กำลังคิดอยู่ว่าจะเติมสอง ไอ ดี นี้นะครับ แล้วก็มีอีก ไอ ดี นึงก็คือ ไอ ดี ไอ ดี Eren Yeager Max ครับ ก็ลังเลอยู่ สาม ไอ ดี นี้แหละ ว่าจะเติมหรือเปล่า ที่จริงคือลังเลสี่ ไอ ดี นี้แหละ <laughs> ตัดสินใจไม่ถูกจริงๆ จริงๆ ผมเนี่ย ผมตัดสินใจไม่ถูกจริงๆมากครับ อ่าฮะ ไอ ดี นี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ตอนนี้เก็บ ruby ได้ สี่ร้อยหกสิบห้า ruby นะครับผม ก็ลีกตอนนี้อยู่ทองสอง ไม่มีอะไรมากจริงๆ โอเค ก็มาอัปเดตไอสลาม ไอดีสลามประมาณนี้แล้วกัน โห ยี่สิบเจ็ดตัวเลยเหรอเนี่ย โอเค สิบเก้าตัว ก็ถือว่าใช้ได้เลย ส่วนแพ็กเกจเนี่ย ผมก็อาจจะเติมการ์ดเรนเจอร์ก็ได้ไอทีนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันคือลังเลมาก คือตอนนี้ผมลังเลมากครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกันที่ ไอ ดี สุดท้ายดีกว่านะครับผม โอเคผมก็มาต่อกันที่ ไอ ดี สุดท้ายนะ ไอ ดี Eren Yeager Max นะครับผม ก็ ไอ ดี นี้ก็เหมือนกันครับ ไม่ได้ไต่อะไรมากมายนะ เอาเท่าที่มีนะครับ ตั๋วเท่าที่มีนะครับ ตั๋ววิ่งนะครับผม ได้อันดับที่ สามหมื่น <laughs> ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ผมว่าผมไม่ได้เน้นมากในดีนี้นะ โอเค ก็โอเคอยู่ โอเคอยู่นะ โอเค มา รับของรางวัลดีกว่านะครับ ผมรู้สึกว่าผม อันนี้แล้วใช่ไหม ใช่ พวก อันเนี้ยผมใส่หมดแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ตั๋วกาชา มีอยู่ ไอ้ทีนี้ผมเก็บตั๋วกาชาอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สามสิบแปดใบ โอเค ก็น่าจะซื้อในร้านค้ากิลเพิ่มอีกหนึ่งใบนะ เพราะว่าในตัวเนี้ยมันได้ยี่สิบเอ็ดใบใช่ไหมก็จะบวกเป็นอ่าเจ็ดสิบใบนะครับเจ็ดสิบใบพอดี เฮ้ยเจ็ดสิบใบเลยเหรอ ไม่ใช่ไม่ไม่น่าใช่ ประมาณ อ่าหกสิบใบนะครับหกสิบใบ เออเจ็ดสิบใบบ้าอะไร <laughs> โอเค อันนี้ก็มีอยู่สามร้อย ruby เนาะ ส่วนเรื่องของกบเนี่ย กบผมก็ไม่ได้เก็บอะไรมากมายนะ ขอดูก่อนนะ กบมีอยู่เจ็ดตัวเท่ากับ ไอ ดี สลามเลยนะ ส่วนกบแดงเนี่ยก็สอง สาม สองถึงสามตัว ไม่ <laughs> มีอะไรปั้นแล้วนะ ตอนนี้ก็ไอดีก็คงจะเงียบเหงาไปนาน แต่ว่า อามาเทสึครับ เป้าหมายต่อไปที่จะปั้นก็คือปั้นอามาเทสึให้ max hyper อาจจะเก็บ ruby หรือไม่ก็อาจจะเปิดตัวดีๆนะครับผม อันนี้ก็โอ้โหทีมโหดมากมามามาตีผมนะครับผม โอเค ทีมไหนอีกเนี่ย โอ้ ทีมนี้ผมชนะได้ยังไงวะเนี่ย โอเค ไปดูขอขอดูกิลก่อนนะ กิลตอนนี้ผมก็ยังรับอยู่นะ ขาดอีกสองที่นะครับผม สามารถขอเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็จุดแลกเปลี่ยนเนี่ยผมยังไม่ได้แลกกบ hyper นะ เพราะว่าดาวยังไม่พอแล้วก็เพชรม่วงก็ยังไม่พอครับ แต่ว่า อ่า guild war รอบนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละนะครับผมวันจันทร์หน้าก็น่าจะรับได้แล้วนะครับผม ซื้อได้แล้ว อืม ส่วนป๊อปปิ้นก็เลเวลหกสิบเอ็ดครับผมไวมากทูทังกี้ก็เลเวลสามสิบแปดนะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาช่วยกันตีนะครับผมในกิลด์ของผมนะ ก็มีคนเทพมากมาย <laughs> เทพมากๆเลยแหละนะ นี่คุณไดฟุกุนะครับผม คุณไดฟุกุเทพเจ้าไพ่ม่วงนะ เกียร์โหดมากกับตัว โอเค แล้วก็ มี สมาชิกกิลด์ท่านอื่นด้วยนะ เนี่ยพอผมมาดู ไอ ดี ผมเนี่ย รู้สึกว่ามันสวยนะ ไอ ดี สลามครบเซตนะครับผม แล้วก็แก๊งซันลี่ <laughs> แก๊งซันลี่นี่เยอะมาก อืม เนี่ยผมใช้ทีมป้องกันแค่ทีมนี้นะห้าตัว แล้วมันก็ป้องกันชนะได้ด้วยนะ เนี่ยถ้ามีมูลยางอ่ะ สบายมากๆเลยไอดีนี้ จริงๆ เพราะว่าผมได้วอตเคกับบาวไฟแล้ว เหลือแค่มูลยางในไอดีนั้น ซึ่งมันตามหายากมาก อ่ะผมก็ได้ใช้ ผมก็เอาบาวตลกมาใช้เลยนะ ทั้งไอดีสลาม ทั้งไอดีเอเลนเกอร์แม็กเนี่ย ผมก็เอาบาวตลกมาใช้ ไอดีเวลตำนานด้วยครับ เอามาใช้ทั้งสามตัวเลย เอามาใช้ทั้งสามมันเลยอ่ะ อืม มันดีมาก อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาลองปิดท้าย พี พี แล้วกันนะครับ ผมสู้กับเมโลนัสกับไทกะ แล้วก็อ่าอาริจิกิ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่า ทีมเขามีตัวบินไหม ถ้ามีเนี่ย ผมก็จะใช้ โอเค ไม่มีตัวบิน ผมจะใช้ทีมที่หนึ่งนะ โอเค let's go ครับผม ปิดท้ายด้วย พี พี แบบ ไม่รู้ว่าจะ สบายๆ หรือว่าจะตึง <laughs> มา ลุยครับผม บาวตัวตลกแสนโดดเด่นเนี่ยผมคาดว่านะ คือจริงๆเนี่ยมันใช้ได้ดีพอๆกับ มันใช้ได้ มันใช้มาแทนเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันใช้ได้ดีนะครับผม skill มันคล้ายๆ ไม่ใช่คล้ายดิมันแบบเอามา combo กับเจมมืดได้อะนะเอามาใช้แทนเจมมืดได้เหมือนกันแต่ว่าการอ่าที่ผมพูดว่าใช้แทนเนี่ยมันหมายถึงอ่า skill ของมันนะมันมีการเปลี่ยนฝั่งศัตรูเหมือนกันก็เลยแบบ ก็ได้อืมมันแบบเปลี่ยนได้ดีอยู่ แต่ว่าเจมมืดอ่ะมันเปลี่ยนแผงหลังด้วยไงเปลี่ยนทั้งแถบนะครับซึ่ง skill มันดีมาก แต่ก็บาโตโลก็ไม่แพ้กันนะมันมี damage เปลี่ยนรูปแล้วก็ยกเลิกอมตะด้วย skill มันดีมากเลยนะเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่เอาตรงๆคือผมพอผมเจอเมื่อไหร่เนี่ยมันแม่นมากเลยนะจริงๆนะครับผม ไม่เชื่อลองเล่นดู คือแบบถ้าใส่เกียร์สุดๆให้มันอ่ะไม่ใช่เกียร์ฟรีอ่ะเจมอ่าบราวบราวตัวตลกแสนโดดเด่นเนี่ยคือมันโหดมากถ้าใส่เกียร์สุดให้มันนะ มันจะแบบโดนแต่ละทีเป็นกล่องหมดเลยอ่ะทีมผมอ่ะนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมรอบนี้ก็ชนะไปโดยใช้ item นะขออนุญาตดูเกียร์กับตัวดีกว่านะโอ้โหไทกะโหดมากสุดยอดเมลูดัสก็โอเคมากเลยอ่ะ ไอดีสวยมากเลยนะไอดีนี้นะครับผม มีทั้ง combo ตัดไล่กับตัวโหดดัตไทกะ combo สุดโหด โอเคครับผมประมาณนี้เลยกันนะครับผมก็ ขอบคุณผู้ชมมากๆครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็มารับของเสด็จอีเวนต์นะครับผมแล้วก็อยากรู้ว่าคุณผู้ชมนะครับวิ่งจบเสด็จอีเวนต์อันดับที่เท่าไหร่นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับซาโยนาระบ๊ายบาย